สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีเพิ่มยอดไลค์บนคลิปวิดีโอ TikTok ของเรานั่นเองนะครับจะมีวิธีขั้นตอนยังไงเข้ามารับชมรับฟังกันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ SPESMM ไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับใครนะครับผมที่ดูผ่านคลิป Shorts คลิป Reels นะครับก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงซ้ายมือเพื่อเข้าสู่เว็บไซต์กันได้เลยนะครับสำหรับใครนะผมที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนหรือสมัครสมาชิกนะครับจะอยู่ขวามือด้านบนนะครับสมัครสมาชิก พอลงทะเบียนอะไรจะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็กดเข้าสู่ระบบกันได้เลย อ่าหน้าต่างแรกของเว็บไซต์นะผมจะอยู่ที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่นะครับส่วนด้านบนนะครับก็จะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆนะครับให้เราไปเลือกตรงแพลตฟอร์ม TikTok ของเรานั่นเองนะครับเข้าไปที่หมวดหมู่นะครับผมอ่าเนี่ยผมเพิ่มหัวใจนะครับอ่าในส่วนของบริการมีให้เลือกหลากหลายบริการเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นอันแรกแล้วกันนะครับก่อนสั่งซื้อนะครับก็อย่าลืมอ่านคำอธิบายกันด้วยนะครับผมที่สำคัญเลยนะครับในส่วนลิงก์นะผมให้เราไปที่หน้าอ่าคลิปวิดีโอ TikTok ของเรานั่นเองนะครับกด copy ลิงก์มาเลยกดวางเลยนะครับในส่วนจำนวนนะผมก็คือจำนวนที่เราจะเพิ่มยอดไลค์ของเราไปนั่นเองนะผมหรือว่ายอดหัวใจของเรานะครับผมเอาสักหนึ่งร้อยละกันอ่า ผมเอาสักหนึ่งพันไลค์แล้วกันนะครับ ค่าใช้จ่ายเพียงแค่ ห้า บาทเองเท่านั้นนะครับผมถือว่าถูกมากๆเลยนะครับพอตรวจสอบเป็นอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็กดส่งไปได้เลย อ่าก็จะขึ้นหน้าต่างเขียวๆแบบนี้นะผมได้รับคำสั่งซื้อของคุณเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะผมเดี๋ยวเราไปดูหน้าคลิปวิดีโอ TikTok ของเราเลยนะผมว่ายอดไลค์ของเราขึ้นหรือยังนะครับอ่าตอนนี้มี ห้าร้อยสิบไลค์นะผมหรือว่าหัวใจนะครับผมผมขอกด refresh หนึ่งครั้งนะครับ อ่านี่นะผมยอดหัวใจของเราก็ขึ้นมาเป็นพันหกแปดสิบแปดแล้วนะผมถือว่ารวดเร็วมากๆเลยนะผมใช้เวลาไม่ถึง ห้า นาทีเลยนะครับสุดท้ายแล้วนะผมสำหรับใครนะผมที่สนใจเว็บปั๊มไลค์เว็บปั๊มเพจหรือว่าปั๊มแพลตฟอร์มต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ SPESMM ไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ